ซื้อโดรนกับ DJI Phantom Thailand ลงทะเบียนไม่ยากค่ะ สำหรับลูกค้า DJI Phantom Thailand ค่ะ การลงทะเบียนลักษณะบุคคลธรรมดาไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่เตรียมเอกสาร สอง อย่างมาที่หน้าร้าน ดังนี้เลย หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนค่ะจำนวน สอง ฉบับ สอง สำเนาทะเบียนบ้านค่ะจำนวน หนึ่ง ฉบับ หากท่านใดไม่สะดวกสามารถมาสำเนากับที่หน้าร้านได้เลยนะคะ รายละเอียดการลงทะเบียนค่ะ การลงทะเบียนมี สอง ประเภทด้วยกันค่ะ ข้อแรกเลยก็คือ การลงทะเบียนกสทช ค่ะสำหรับกสทช เป็นการลงทะเบียนเพื่อครอบครองตัวลำหรือตัวโดรนนะคะและขออนุญาตใช้คลื่นความถี่นั่นเอง ซึ่งขั้นตอนในการดำเนินการ การขอใบอนุญาตกสทช ใช้เวลาดำเนินการประมาณ สามสิบ วันถึง หกสิบ วันนั่นเองค่ะ สอง การลงทะเบียนกับ ซี เอ ที นั่นเอง เป็นการลงทะเบียนผู้บังคับอากาศยานไร้คนขับค่ะ หรือลงทะเบียนผู้บังคับโดรนนั่นเองค่ะ เน้นว่าต้องซื้อประกันภัยบุคคลที่ สาม ก่อนนะคะ ประกันภัยบุคคลที่ สาม ก็จะมีที่หน้าร้านค่ะ ตั้งแต่ราคา เก้าร้อย บาทขึ้นไป แล้วแต่รุ่นของโดรน ซีรีส์ของโดรนนะคะ ทั้งสองอย่างนี้เป็นการลงทะเบียนลำต่อลำนะคะ ขอเน้นว่าลำต่อลำค่ะ และนอกจากนั้นค่ะ เรายังเปิดคอร์สอบรมพื้นฐานการบินโดรนเบื้องต้นสำหรับลูกค้า DJI Phantom Thailand ฟรีค่ะ ลงทะเบียนกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ อย่าลืมติดตามแฟนเพจค่ะ DJI Phantom Thailand Everyone Can Fly Fly Your Dream ค่ะ LINE Official ค่ะ at Phantom Thailand สอบถามข้อมูลกันได้นะคะสำหรับวันนี้พิมพิมต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ